สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
พระฤาษีผู้ทรงตบะเดชะนะปีขาวิเวกนะ หลายๆอย่างในที่ทำให้พระฤาษีเนี่ย ได้มีชื่อเสียงเรียงนามต่างๆเนี่ยก็เพราะด้วยฤทธิเดชที่ท่านได้สั่งสมบารมีมาในอดีต นะ นั่งกันเป็นปีๆนะอย่างพระฤาษีตาวัวอย่างเงี้ย ท่านนั่งสมาธิที3 ปีบ้านเมืองนี่ไม่มีฝนตกเพราะได้ว่าตบะเดชะเดชแรงมากนะเขาก็เชื่อกันว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ทรงญาณชั้นสูงอย่างรู้นะทั้งฟ้าอากาศและดินน้ำลมไฟธาตุสี่ เชื่อกันอย่างนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ท่านเป็นพระฤาษีตาวัวเนี่ยท่านจะเป็น ฤาษีที่เล่นแร่แปรธาตุ เอาละ เดี๋ยวเรามาคุยกัน
อาจารย์ท๊อปต้องอธิบายค่ะว่าเล่นแร่แปรธาตุไหมคะ
ก็หมายถึงว่าลูกตาของท่านแต่ก่อนท่านเป็นพระตาบอดแล้วท่านเอาแร่ที่ท่านสะสมมาเนี่ยมาคลึงที่ลูกตาและเอาตาวัวใส่เข้าไปตาถึงท่านเห็นได้เห็นอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความจริง คือใครๆเนี่ยที่รู้ว่าท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุและเป็นแพทย์แผนโอสถด้วยแผนยาประเภทหนึ่ง นะเขาเชื่อกันอย่างนั้นเอาละเดี๋ยวเราจะทำการให้ความเคารพต่อพระฤาษีบรมครูกันหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระบโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะทุติยัมปิพระบโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะตติยัมปิพระบโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะ โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหา นะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับนะโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ ก็พระฤาษีเนี่ย ท่านจะเป็นผู้ปลีกวิเวกออกจากบ้านเมืองผู้คน ไปอยู่ตามป่าตามเขา ถือไม้เท้าไปอันนึงไปอยู่ริมป่านะเจอสัตว์น้อยใหญ่ แล้วก็บำเพ็ญเพียรบารมีชอบอยู่สันโดษนะพระฤาษีเอาโดยจริงเลยนะพระฤาษีที่มีตบะเดชะมากๆนี่ก็เพราะว่า ถ้าท่านเขียนยันท่านจารอักขระเงี้ย นะยืลือเนี่ยจะเพิ่มฤทธิ์เพิ่มเดชให้กับตัวตะกรุดท่านจะสร้างเป็นตะกรุดมั่งสักยันมั่งอย่างฤาษีสักยันอย่างเงี้ย นะฤาษีสักยัน ฤาษีรักษาโรคนะอย่างสีตาวัวอย่างเงี้ยนะ อย่างฤาษีที่เกี่ยวกับเสน่ห์เขาเชื่อกันว่าปู่เจ้าสิงห์สมิง พรายนะเขาเชื่อกันอย่างนั้น
ปู่เจ้าสมิงพราย
เขาก็ว่ากันนะก็ตอนผมเด็กๆอ่ะ ผมได้ยินหนังเรื่องฤทธิ์พระลอผมก็ไม่รู้ว่าฤาษีอะไรแต่ว่าในความรู้สึกว่าฤาษีนี่มีฤทธิ์มีเดชทุกองค์เลยเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถสอนศิษย์คือท่านเหมือนคลังปัญญาความรู้อะเพราะว่าเวลามันเยอะพอเวลามันเยอะเนี่ยท่านจะไปสะสมความรู้
เวลาเยอะหมายถึงอะไร
คือท่านเหมือนว่าชีวิตท่านไม่ยึดติดกับอะไรไงเพราะในโลกเนี่ยท่านไม่มีบ้านไม่มีอะไรให้กลับมีแต่อาสมอยู่อาสมอยู่อาสมก็เป็นหญ้าเป็นอะไรเป็นอยู่ได้หมดนะอยู่ตามถ้ำก็มี อยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขา นะอยู่ได้หมดอ่ะฤาษีดาบสเนี่ยเขาไปอยู่ของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็กินใบไม้มั่งบางองค์กินใบไม้บางองค์กินน้ำ บางองค์กินหญ้า
ผลไม้
หญ้าก็มีนะบางองค์กินหญ้าก็มี
อืม
องค์กินหญ้าก็มีกินหญ้าถามว่ากินหญ้ากินผลไม้กินแล้วแต่บางองค์ก็กินข้าวบางองค์ก็เก็บเมล็ดพืชพันธุ์ต้มกินเองก็แล้วแต่แต่ละองค์แต่อันนี้มีเรื่องจริงที่เขาคิดว่านะคือท่านเนี่ย ไม่ค่อยยึดติดกับโลกเท่าไหร่ออกไปอยู่ในป่าลึกเลยนะแต่ว่าท่านก็มีฤทธิ์มีเดชคือท่านจารตะกรุดม้วนตะกรุดมีความรู้ทำยันทำอะไรได้หมดไม่งั้นก็วิชายันต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เป็นเพราะความรู้ของพระฤาษี
อืม เขียนใบลานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เพราะเป็นวิชาขอมเป็นวิชาขอมจดบันทึกอย่างเมืองลำพูนเนี่ย
สมุดข่อย
ถ้าไม่ได้พระฤาษีเมืองลำพูนเกิดไม่ได้
ค่ะ
เมืองลำพูนเกิดได้ก็เพราะพระฤาษีเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะ
ทำไมล่ะคะ
ก็มีพระรอดลำพูนเนี่ยเขาว่าพระรอดลำพูนเนี่ยพระฤาษีมาทำเขาว่ากันนะ เขาก็ว่ากันแต่ว่าเราก็ว่าตามตำราไปแต่ว่าตำราพระฤาษีเนี่ยพระฤาษีจริงๆแล้วอ่ะเป็นผู้ปลีกวิเวกไม่ยึดติดในทรัพย์สมบัตินะมีตัวคนเดียว
อืม ทุกวันนี้มีไหมคะ
ถามว่ามีไหมมีสมัยฤาษีก่อนพุทธกาลที่ดำรงมาจนหลวงพ่ออุตตมะเจอแล้วสอนวิธีการทำตะกรุด เขาเรียกตะกรุดว่านยาจินดามณีเนี่ย108เนี่ยให้กับหลวงพ่ออุตตมะมีสมัยหลวงพ่ออุตตมะเจอท่านบอกว่ามีฤาษีอยู่ประมาณ5องค์เดินไปเดินมาอยู่ในป่าปรากฏว่าฤาษี5องค์นั้นก็เจอกับหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่ออุตตมะก็ถามว่ามาทำอะไรที่นี่บอกมาในยุคไหนก็อยู่ในยุคไหนท่านก็บอกว่า
เออ
ฤาษีทั้ง5ท่านบอกว่าเราเป็นศิษย์ของพุทธเจ้าแล้วเราก็อยู่มา
ค่ะค่ะ
คืออยู่มาตั้ง 2,500 กว่าปีแล้วอ่ะ
ไม่อาจารย์โอ้กำลังแยกว่าเอ้ย ฤาษีอ่ะที่ท่านอยู่อะไรนะป่าอะไรนะป่าหิมพานต์เหรอ
มัน
มีไหม
มีหมด
มีแล้วก็ฤาษีที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็มีที่อยู่ในป่าใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกวันเนี้ยนะ
มี
ทุกวันนี้
คือฤาษีในป่าหิมพานต์เนี่ยท่านจะมีอาสมอ่ะอยู่ก่อน
เดี๋ยวก่อนป่าหิมพานต์นี่มันอยู่ตรงไหนอยู่ส่วนไหน
อยู่ส่วนสวรรค์ช่วงต่อขึ้นไปเป็นเขาไกรลาสทางจะไปทางเขาไกรลาสมันจะเป็นช่วงสวรรค์ชั้นในนี่ชั้นจตุมหาราชิกาคือช่วง
แต่ไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ใช่ไหม
ก็มันกึ่งบนโลกมนุษย์ต่อขึ้นไปข้างบนแต่คือพวกนี้มีฤทธิ์อยู่แล้ว
อืม
สามารถไปไหนมาไหนก็ได้
ถือว่าเป็นเทวดาได้ไหมคะฤาษีแบบนั้น
มีอภิญญาใช่เป็นได้เหมือนกันเพราะว่ามันเขาก็เล่ากันว่าฤาษีตบะอ่อนก็จะไปเสพมักกะลีผลเขาก็เชื่อกันนาลีผลอะไรเงี้ย
อ๋อที่ว่าวันนั้น
ถ้าพระฤาษีตบะแข็งอ่ะเขาก็ไม่มาเสพเขาก็ไม่มายุ่งเขาก็ไปอยู่ใกล้ๆกับดินแดนพระปัจเจกพุทธเจ้าตรงนั้นนะเขาคันธมาศอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่กันเขาเชื่อกันว่ามันมีท่าน้ำอยู่สองท่าท่าหนึ่งเนี่ยเป็นท่าของพระฤาษีที่มีตบะเข้มข้นเขาก็มาอยู่ตรงนั้นกันเป็นอริยเจ้าแล้วแต่ว่าถ้าเลยขึ้นไปก็จะเป็นที่ปัจเจกพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่เขาไกรลาส
อืม
คือพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะอยู่บนเขาคันธมาศนะแต่โดยจริงแล้วบางทีเขาก็ว่ากันว่ามีวิมานมีอะไรนะมีที่อยู่ใกล้ๆกันก็มีหรือบางองค์เนี่ยไปอยู่ในถ้ำก็มีอย่างพระฤาษีก็อยู่ในถ้ำเพราะท่านปลีกวิเวกไปบำเพ็ญนะท่านก็ท่องโอมอะไรไปเลยโอม อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ท่องของท่านไปเสร็จแล้วท่านก็ได้ฤทธิ์ได้เดชของท่านก็ในที่นี้ก็คือว่าจิตท่านมั่นคงแน่วแน่ไม่กลัวเป็นไม่กลัวตายบำเพ็ญ อย่างยิ่งยวดนะบางคนเนี่ยบางองค์เนี่ยผมเคยเห็น
อืม
ตาม YouTube นะ
ค่ะ
นอนกิ้งไปกิ้งมาบนกองไฟบางองค์นี่นั่งสมาธิอยู่แล้วลอยขึ้นบนกลางอากาศอันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
คือเราเห็นจากใน YouTube แต่อันนี้คือวิจารณญาณในการรับชมว่าจริงๆแล้วพระฤาษีเนี่ยมีฤทธิ์ทุกองค์แต่แค่เพียงว่าการจะมีฤทธิ์มากฤทธิ์น้อยนั้นคือขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญจิตสงบนิ่งไม่ยึดติดในโลกมาก เพราะท่านเป็นออกตามหาโมกขะกันก็คือตามหาฤทธิ์เดชตามหาการหลุดพ้นในแนวของท่านบางคนก็เชื่อในเทพเจ้าในตัวเองบางคนก็เชื่อในการบำเพ็ญของตัวเองมันสุดแล้วแต่ออกการตามหาอย่างพระฤาษีรัสดาบท นะพระฤาษีรัสดาบทนี่เป็นฤาษีพญานาคนะเป็นครูพญานาคตอนนี้ก็เป็นพระนาคามีแล้วก็มี
ค่ะ
นะพระฤาษีเนี่ยมีมากมายคำว่า108เนี่ยจริงๆไม่ได้จบที่108หรอกบางทีมีเป็นล้านๆองค์ก็มีใครบ้างที่ภาวนาโอม มีเยอะหลายคนเพราะว่าโอมเนี่ยมันเป็นวิชาจักระแปลว่ามะอาอุซึ่งเป็นวิชาบรามาคือพรหมนะศิวะวิษณุอุวิษณุนะศิวะคืออะนะ มะอะอุสามอย่างก็เป็นโอม โอม หรือไม่งั้นโอมนะโมพุทธายะถ้าแบบเป็นไทยแปลงนะโอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภากสะลือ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 นะอันนี้ก็เป็นวิชา
อืม
อย่างง่ายๆเป็นการเชิญญาณบารมีองค์บรมครูนะ
ค่ะ
หรือโอมพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะโตติยามปีพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะตาติยามปีพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายะ
ตติยัมปีพระประโคนธรรมมุนีเทวานะโมพุทธายะ
อันนี้เป็นการบูชาแบบอย่างง่ายๆนะถ้าจิตเรานึกถึงจิตเราลำลึกจิตเราเชื่อมั่นในท่านท่านก็ช่วยเราได้เชื่อผมเถอะหลายๆคนเนี่ยเคยสร้างบารมีมากับท่านถ้าไม่เคยสร้างบารมีมาจะไม่ได้เจอไม่ได้พบท่านแต่ถ้าสร้างบารมีมาวันนี้ท่านได้เจอแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่นะ นั่งอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่ปู่ฤาษีนารอดใจดีนะมีเมตตามหานิยมนะถามว่ามีใครภาวนาโอมมั่งมะอาอุโอมเนี่ยเป็นวิชาจักระเป็นจักระแห่งจักรวาลเชื่อกันในเหล่าฮินดูศาสตร์นะ ก็บอกแล้วว่า3อย่างนี้บรามะคือพรหมนะ อะคือศิวะนะอุคือวิษณุมะอาอุกลายเป็นโอมเสียงออกมาเป็นแบบนี้จักระนะเป็นพลังของจักรวาลเขาเชื่อกันว่าถ้าใครภาวนาอย่างเงี้ยจะรักษาโรคได้ใครภาวนาอย่างเงี้ยสามารถที่จะนี่คือจิตต้องเข้มแข็ง นะบางองค์ก็นั่งอยู่หน้าไฟบางองค์ก็นั่งสมาธิเฉยๆนิ่งๆบางองค์ก็นั่งสวดมนต์ภาวนามีประคำ108เขามีความเชื่อคือทุกวิธีเนี่ยล้วนแล้วแต่เข้าสู่เขาเรียกเข้าสู่โมกขะโมกขะคือการมีฤทธิ์สูงสุดแต่บางองค์อาจจะเบื่อการมีฤทธิ์สูงสุดเข้าสู่ เป็นในนี่ก็มีพระฤาษีบางองค์เนี่ยกลายเป็นพระอรหันต์ไปตอนหลังก็ยังมีก็คือว่าเป็นพระอนาคาพระโสดาสกิทาคาอนาคาแล้วเข้าสู่อรหันตผลตอนหลังก็ได้ถามว่าคนที่เข้าอรหันต์เนี่ยเป็นคนธรรมดามีไหมมีแต่ต้องได้ฟังธรรมจากพุทธเจ้าก่อนพอฟังธรรมจากพุทธเจ้าคือฤาษีเนี่ยรู้วิธีการปฏิบัติในสายของตนเองแต่ว่าการปล่อยวางทุกสรรพสิ่งนะหรือมรรคองค์แปดนี่จะต้องฟังจากพุทธเจ้าหรือการแสดงธรรมพุทธเจ้าพระฤาษีก็จะหลุดพ้นทันทีอันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
สมัยพุทธกาลเนี่ยคือมีคนเป็นแบบเหมือนกับปุโรหิตมีความรู้อะไรสูงๆเนี่ยพอฟังถึงพุทธเจ้าเสร็จพุทธเจ้าบอกว่ามันขาดข้อปฏิบัติบางข้อเนี่ยพุทธเจ้าท่านก็เติมให้ได้เพราะว่าท่านสามารถรู้จริต
อืม
แต่พระฤาษีเนี่ยท่านบำเพ็ญมาตลอดบำเพ็ญด้วยฤทธิ์ด้วยเดชท่านสร้างมาตลอดคือพูดง่ายๆจิตท่านเนี่ยนิ่งรวมเป็นหนึ่ง พระฤาษีบางองค์เนี่ยนับถือเทพเจ้าอย่างไสยวนิกายอย่างเงี้ยเขาจะนับถือองค์มหาศิวะเทพ นะอย่างถ้าองค์วิษณุเทพเงี้ยเขานับถือกันองค์วิษณุเทพเขาก็เชื่อกันว่าอะไรเขาเรียกไสยวนิกายแล้วก็ไวษณพก็คือวิษณุนะเขาก็นับถือกันไปหรือไม่รู้แม่น้ำพรหมบุตรก็นับถือพรหมนะคือพระฤาษีนับถือไม่เหมือนกันบางองค์ก็ เบื่อโลกมาบำเพ็ญเองก็มีเยอะแยะนะแต่คนจะเป็นพระฤาษีได้คือต้องเดินป่าลึก
อืม
เข้าไปในป่าไปคนเดียว บางคนเนี่ยเขาว่าพระฤาษีที่เด็กที่สุดก็น่าจะอายุประมาณ15-16เดินเข้าป่าลึกไปเลยนะถือไม้เท้าอันหนึ่งไปแล้วก็บำเพ็ญเพียรนะด้วยความยิ่งยวดอยู่ในป่ามืดก็มืดดึกก็ดึกอยู่คนเดียวนะนั่งนะมีไฟอันนึงนะมีหม้อน้ำอันนึงถามว่าทดสอบจิตใจไหมทดสอบจิตใจเพราะอยู่ในป่าคนเดียวจริงๆไม่อยู่กับใครแล้วท่านไม่รวมท่านจะมีแต่หมาเลี้ยง มีแต่หมาเลี้ยงส่วนใหญ่ที่เคยเจอมานะ
ลิง
ลิงก็มีแล้วแต่ท่านก็เสกไงเสกอยากจะได้อะไรท่านก็เสกได้หมดแต่ว่า
อืม
จะให้บรรลุธรรมอ่ะเลยอ่ะคงจะยากแต่ว่าต้องบำเพ็ญไปเรื่อยๆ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 
ที่อาจารย์ท็อปบอกว่าฤาษีถือศีล8ข้อ
แต่ เขาก็ว่ากันนะศีล8ข้ออย่างพราหมณ์เนี่ยอย่างพราหมณ์เขาเชื่อกันว่าพราหมณ์เนี่ยก็ถือ8ฤาษีก็ถือ8แต่ความยิ่งยวด
อืม
ความแบบอุกฤษแบบว่าฤาษีอโคไลที่กินเนื้อมนุษย์อย่างเงี้ย ซึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็เขาอยู่ใกล้ศพไงเขาอยู่ใกล้ศพเขาจะมองสัจธรรมศพแล้วเขาจะมองย้อนเข้ามาในร่างกายเขาอโคไลก็จะเสพสิ่งที่เป็นร่างกายของตัวเองก็แล้วแต่ว่าอันนี้เขาเรียกอสุภกรรมฐานถ้าเรียกนะพระฤาษีก็ยังไม่รู้จักแกก็เรียกตัวเองอโคไลคือกินศพอะไรเงี้ยคือแกก็เอากะโหลกเนี่ยมาทำเป็นแก้วน้ำอะไรก็เลื่อยไปของแกแล้วแกก็มองสังขารแล้วแกก็ย้อนเข้ามาในตัวแกก็มองไปเรื่อยๆอารมณ์พระฤาษีพวกนี้ส่วนมากถ้าบำเพ็ญมากๆก็เข้าอนาคามีอนาคามีคือแดนไม่เกิดก็มี
โอ้ อืม อืม
นะพอบำเพ็ญมากๆเข้าอนาคามีคือแดนไม่เกิดเพราะเห็น การสลดสังเวชเวทนา พระฤาษีกินใบไม้เป็นอาหารกินน้ำเป็นอาหารเอาพูดตรงๆนะตระกูลส่วนใหญ่ก็กินใบไม้ใบไม้เนี่ยมันหาง่ายสุดบางองค์ก็กินอย่างนั้นกันจริงๆนะคือพูดตรงๆนะรายการคนมีองค์ที่เรามาทำในรอบนี้ท่านอาจารย์โออยากจะบอกว่าพระฤาษีเนี่ยเป็นผู้บำเพ็ญอย่างยิ่งยวด
ค่ะ
แล้วท่านอาจารย์โอเห็นมาแล้วประจักษ์กับตามาแล้วเหาะกลางอากาศ
ก็เห็นจริงๆเห็นเป็นภาพในนิมิตหรือในความฝันก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
เราเห็นเป็นอะไรเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างที่บอกไปคลิปเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วก็คือเป็น เหมือนแบบเหมือนตึกอะรูปร่างเหมือนตึก
เออเออเออ
แต่เป็นหุบเขา
อืม
ที่มีต้นไม้ปกคลุม
อืมอืม
ทั้งหมด นะคะสีเขียวเลยอะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยในนั้นน่ะเราก็เห็นว่าเป็นต้นไม้เป็นหุบเขาใช่ไหมแล้วก็มี ฤาษีนั่งขัดสมาธิแบบเนี้ยค่ะ
อืม
หลับตาใช่ไหมแล้วก็ ตั้งตัวตรงเลยนะมีหนวดมีเคราใส่หมวก
อืม อืม
แล้วก็นุ่งห่มลายเสืออย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็นั่งขัดสมาธิแล้วก็ลอยออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ลอยออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยพอเราเห็นว่าเป็นอะไรเนี่ยเราก็รู้สติขึ้นมาเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม เนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเขา
เพราะว่ารู้เลยว่าเพราะว่าตอนนั้นนะช่วงนั้นน่ะนั่งสมาธิบ่อยมากทุกวัน
นะ
ทุกวันวันละเป็นชั่วโมงอ่ะตอนเด็กๆชอบนั่งสมาธินะคะอืม
นะ ท่านอาจารย์โอเลยเล่าถึงความผูกพันที่มีมาแต่เดิม
เพราะว่าท่านเหมือนเคยช่วยเอาไว้ด้วย
เรา ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะแต่หนหลังอ่ะพระฤาษีจึงเป็นบรมครูที่มีเมตตา มีความรักแสดงมุทิตาพระฤาษีดุก็มีแต่ว่าท่านไม่ดุหรอกเอาจำเป็นจริงๆอะนะพระฤาษีทุกองค์อะใจดีหมดอะเหมือนคนแก่เหมือน
ค่ะคนแก่ใจดีอะไรอย่างนี้ลูกโปรดลูกหลานเนี่ย
นั บเป็นเหมือนหมูเหมือนปู่ย่าตาทวดอะเดินไปเดินมาเงี้ยท่านก็มองทุกคนท่านมองด้วยความเมตตานะท่าน
อืมอืม ใช่
ถ้าท่านช่วยอะไรได้ท่านก็ช่วยพูดตรงๆให้จุดธูป9 ดอกไงแล้วก็ท่องโดยที่อาจารย์โอจะสวดให้ฟัง
โอมพระประโคนธรรมุนีเทวานโมพุทธายะทุติยมปีพระประโคนธรรมุนีเทวานโมพุทธายะตติยมปีพระประโคนธรรมุนีเทวานโมพุทธายะ
นะเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งจิตเข้าไปบรมครูองค์ไหนอย่างองค์เนี้ยที่นั่งอยู่นี่ก็คือปู่นารอดนะเสียนเป็นปู่นารอดนะอ่ะว่ากันไปนะพูดตรงๆเอาเป็นว่ามีเมตตามหานิยมอย่างแน่นอนพระฤาษีเนี่ยผมยืนยันได้เลยว่ามีตัวตนจริงแล้วก็บำเพ็ญจริงแต่แค่เพียงว่าคนน่ะชอบเอามาแอบมาอ้างนะทำมาหากินจนท่านเสียชื่อเสียงเอาพูดตรงๆหลายคนนะแต่ท่านน่ะโดยจริงอ่ะ พระมุนีทุกองค์อ่ะมีความรักในลูกหลานมีความรักความเมตตาจะรักษาโรคอะไรก็ได้พระฤาษีดัดตน108ยังเป็นวิชาจนมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพื่อช่วยผู้คนให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
สุดแล้วแต่วิชา บางคนเรียนถึงปริญญาโทก็ยังมาเป็นหมอนวดก็เพราะอำนาจแห่งท่านเพราะท่านว่าเคยบำเพ็ญมากับท่าน ท่านก็ต้องดึงมาช่วยผู้คน ถ้าพูดถึงพูดไปพูดมาเขาเคยพูดกันว่าข้าพเจ้าขอเคารพนบนอบบรมครูแต่หนหลังนะผู้สอนสรรพวิชาต่างๆที่มีมาแต่โบราณนะโบราณนะนับพันปี 4,000 ปีผ่านมาแล้วถ้าฤาษีที่เขียนเรื่องรามเกียรติ์ก็ปู่ฤาษีมุนีสักยปะเทพบิดรเขาก็เชื่อกันนะสักยปะเทพบิดรนี่คือเชื่อกันว่าเป็นพญาครุฑแต่ถ้าเกิดว่า วามิกิก็จะเป็นฤาษีที่เขียนเรื่องราวขององค์
นารายณ์
นารายณ์นารายณ์ในที่นี้ก็คือองค์ไอ้นี่องค์ราม
เขาเรียกว่านารายณ์อะไรนะอะไรยามะนะ
โอม
นารายณ์
นะโมนารายนามาภวันตุเม
ไม่ใช่
อะไร
ในละครที่เราเออนั่นอ่ะ
อ๋อรามายณะ รามายณะซึ่งท่านอาจารย์โอศึกษามาเยอะมากนะ
อืม
9,999 ตอนอาจารย์โอดูจนหมดเกลี้ยง
ดูค่ะดู ดูซีรีส์สีดานั่นอ่ะถึงจะได้รู้ว่าฤาษีวามกะเนี่ย
ก็ว่ากันไป วามิกิ
วามิกิอ่าที่เป็นอะไรนะคะ
เป็นบรมครูเป็นอาจารย์ผู้แต่งรามเกียรติ์
อ่ะรามายณะนะคะ
พูดตรงๆรามายณะรามเกียรติ์เนี่ยนะแล้วก็มีปู่ฤาษีหลายๆองค์นะที่ว่าเก่งนะมีชื่อมีเสียงท่านก็มีเมตตาทุกองค์แหละโดยจริง
อืม ฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีตาฟัวเออเตตาวัวฤาษีตาไฟ
ฤาษีตาวัวตาไฟ
ฤาษีอะไรอีกเพชรรูกันใช่
เพชรรูกันอะไรเงี้ยเขาก็ว่ากันไปทุกองค์
ฤาษี 108นะคะ
คือทุกองค์มีความเมตตาหมดทุกสายยานบารมีแต่แค่เพียงว่าลูกหลานจะระลึกนึกถึงไหมหลับตาลูกมีความลำบากขอให้ลูกมีกินมีใช้อย่าให้ได้หิวโหยนะสวดพระคาถาเงินล้านนะแล้วก็อาราธนาบารมีท่านจุดธูป9 ดอกนะอ่ะ
อาจารย์ท็อปแล้ว ฤาษีอะไรนะที่เมื่อกี้จะพูดรออาจารย์ท็อปพูดจบแล้วก็เลยลืมไปแล้วอ่ะ
อ่ะเอาว่าไป ก็ไม่ต้องไปจำอะไรมากนะ
คืออันนี้ เขาบอกว่า เนี่ยค่ะ
อะไรไม่ดูไม่ได้ดูดวงเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ
ก็จะบอกว่ารายการเนี่ยคนมีองค์นะคะจะพูดถึงเรื่องสิ่งเร้นลับเรื่ององค์เทพเรื่องร่างทรงเรื่องคนทรงเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะก็คือว่ามีอะไรสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ใครอยากจะมาตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานกับผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ